ณ บึงน้ำกลางป่าใหญ่ มีแม่เป็ดแสนอบอุ่นกับลูกเป็ด3ตัว พวกเขาอาศัยอยู่อย่างสงบสุข ลูกเป็ดแต่ละตัวมีนิสัยแตกต่างกันไป แต่ที่โดดเด่นที่สุดคือ ปุกปุย ลูกเป็ดตัวเล็กสุดที่มีขนฟูนุ่ม สีเหลืองทองน่ากอด และดวงตากลมโตเป็นประกาย แต่สิ่งที่โดดเด่นกว่ารูปลักษณ์ของปุกปุย คือ ความขี้สงสัย ทุกวันเขามีคำถามใหม่ๆให้แม่เป็ดตอบเสมอ แม่ ทำไมดวงอาทิตย์ร้อนจัง แม่ เสียงกบร้องทำไมฟังแล้วเหมือนเครื่องดนตรีเลย แม่ ผีเสื้อบินได้เพราะอะไร แม่เป็ดยิ้มให้ลูกเสมอ แต่บางครั้งก็เหนื่อยกับคำถามไม่หยุดหย่อน แล้วเอ่ยว่า ลูกจ๋า ถามเก่งเกิน แม่จะตอบไม่ไหวแล้วนะ พี่น้องของปุกปุยชอบเล่นน้ำ วิ่งไล่กัน แต่ปุกปุยชอบแอบไปดูต้นไม้ดูมดเดินเป็นแถว หรือแอบนั่งฟังเสียงลมในใบไม้ แล้วจินตนาการว่ามันคือเพลงของธรรมชาติ วันหนึ่ง ขณะที่แม่กำลังสอนลูกเป็ดว่ายน้ำ แม่เตือนเสียงจริงจังเป็นพิเศษว่า ลูกๆทั้งหมดห้ามเข้าไปในป่า หลังบึงเด็ดขาดนะ มันอันตรายมาก พี่น้องทุกตัว พยักหน้าเข้าใจ ยกเว้นปุกปุย ที่กำลังจ้องดูผีเสื้อบินผ่านแนวไม้ด้วยแววตาตื่นเต้น โดยไม่สนใจคำเตือนของแม่เลย รุ่งเช้าแสงแดดอ่อนๆ สะท้อนผืนน้ำระยิบระยับ แม่เป็ดพาลูกๆว่ายน้ำเล่นตามปกติ แต่แล้ว ปุกปุยก็สังเกตเห็นผีเสื้อ สีรุ้งโบยบินอย่างสง่างาม เข้าไปในแนวป่าทึบ หัวใจของเขาเต้นรัว ปุกปุยรีบพูดขึ้นว่า ผีเสื้อตัวนั้นอีกแล้ว ครั้งนี้ฉันจะตามให้รู้เลยว่ามันไปไหน เขาค่อยๆเดินแอบออกจากฝูงไปทางป่าหลังบึง ผ่านต้นไม้สูง และกลิ่นหอมแปลกใหม่ที่เขาไม่เคยได้กลิ่นมาก่อน ทุกย่างก้าวคือความตื่นเต้น ดอกไม้ที่ไม่เคยเห็น เสียงแมลงแปลกๆ และรอยเท้าสัตว์บนพื้นดินที่ไม่รู้ว่าเป็นของอะไร เขาเพลินจนลืมเวลา แต่ทันใดนั้น เอ๊ะ ทำไมไม่เห็นแม่ ไม่เห็นพี่ด้วย ปุกปุยหันซ้ายหันขวา พุ่มไม้ทุกด้านดูเหมือนกันไปหมด เขาหลงทางแล้ว ความกลัวเริ่มซึมเข้ามา เขาหลับตาแน่น สูดลมหายใจลึก และพูดกับตัวเองเบาๆ ไม่เป็นไรฉันแค่มาหาผีเสื้อ เดี๋ยวก็เจอทางกลับ แต่ป่าใหญ่กว่าที่เขาคิด ขณะเดินหาทางกลับ ปุกปุยก็ได้ยินเสียงดัง เขาสะดุ้ง แล้วเห็นเจ้ากระรอกตัวเล็กขนสีน้ำตาลอ่อน กำลังแทะผลไม้บนต้นไม้ใหญ่ เฮ้ย เป็ดอะไรมาเดินในป่าเนี่ย กระรอกพูดลั่น เป็ดน้อยรีบพูดว่า ฉันชื่อปุกปุย ฉันหลงทาง อ๋องั้น เรียกฉันว่า แวววาวนะ ตามฉันมา ฉันรู้จักเพื่อนเยอะ เดี๋ยวพวกฉันช่วยเอง แวววาวพาปุกปุยเดินลัดเลาะผ่านต้นไม้ใหญ่จนไปเจอกับ ตุ้มเป้ง ลูกหมีจ้ำม่ำที่กำลังเลียน้ำผึ้งจากขอนไม้ และกุ๋งกิ่ง นกฮูกแว่นฉลาดที่อาศัยอยู่ในโพรงไม้ ทั้งสามต้อนรับปุกปุยอย่างอบอุ่น พาเขาเที่ยวชมป่า เรียนรู้ชื่อดอกไม้ เรียนรู้เสียงสัตว์ และแนะนำกฎของป่า ที่สัตว์ทุกตัวควรรู้ ระหว่างปุกปุยตั้งใจฟังนั้น และแล้วสายตาของปุกปุยก็ไปสะดุดเข้ากับต้นไม้ลูกกลมสีแดงสด วาววับเหมือนลูกแก้วแวววาว ปุกปุยร้องตะโกนว่า ลูกไม้อะไรสวยจัง น่าจะอร่อยแน่เลย ปุกปุยเดินเข้าไปใกล้ ยื่นปากจะกิน แต่ทันใดนั้น เสียงหนึ่งก็ดังขึ้น หยุดเลยนะ เสียงนั้นมาจากพี่นกที่อยู่บนกิ่งไม้ใกล้ๆ เขาทำหน้าดุแล้วพูดอีกว่า ลูกไม้พวกนั้นห้ามกินเด็ดขาด มันชื่อว่า ลูกแดงกอย กินแล้วท้องเสียทั้งวัน บางตัวถึงกับปวดท้องจนน้ำตาไหลเลยล่ะ ปุกปุยชะงักตกใจ นกฮูกบินลงมายืนข้างๆ แล้วพูดต่อด้วยน้ำเสียงอบอุ่นขึ้น จำไว้นะ เจ้าตัวน้อย ผลไม้ที่สวยเกินจริง ไร้หนอน ไม่มีรอยเจาะ ไม่มีแมลงตอม มักเป็นของที่ธรรมชาติเตือนให้ระวัง หนอนกับแมลงก็ฉลาด ถ้ามันยังไม่กิน ก็แปลว่ามันรู้ว่ากินไม่ได้ ปุกปุยยักหน้าด้วยความเข้าใจ แล้วอีกอย่าง ถ้าเดินป่าแล้วได้ยินเสียงขู่ ไม่ว่าจะเสียงงู หรือสัตว์อะไรอย่าเพิ่งวิ่งหนีนะ ต้องหยุดนิ่งก่อน ฟังเสียงให้แน่ แล้วค่อยๆถอยออกช้าๆ ห้ามหันหลังวิ่งเด็ดขาด ปุกปุยอ้าปากค้าง พี่นกฮูกเก่งจังเลยครับ นกฮูกตอบว่า ข้าเคยหลงป่ามาก่อน เลยรู้ไงล่ะ เขาหัวเราะเบาๆ และบอกอีกว่า โลกนอกบึงน่าตื่นเต้น แต่ก็แอบซ่อนอันตรายไว้ด้วย เจ้าเป็นลูกเป็ดที่อยากรู้อยากเห็นนั่นดี แต่ต้องอยากรู้ด้วยสติด้วยนะ ปุกปุยเรียนรู้สนุกมาก จนเกือบลืมไปว่าเขาหลงทาง หลังจากอยู่ในป่ามา2 วัน ปุกปุยเริ่มคิดถึงแม่และพี่น้อง เขาจึงบอกลาเพื่อนๆเพื่อหาทางกลับ แต่ขณะเดินผ่านพุ่มไม้ เขาก็เจอ จิ้งจอกแดงตัวหนึ่งนั่งอยู่ มันเอ่ยปากทักทาย หลงทางเหรอ เจ้าลูกเป็ดน้อย จิ้งจอกพูดเสียงนุ่มนวลเกินจริง ฉันรู้ทางกลับบ้านนะ ตามฉันมา เดี๋ยวจะพาไปส่งให้แม่เอง ปุกปุยลังเล เพราะจิ้งจอกตัวนี้ดูไม่น่าไว้ใจ แต่เขาก็กลัวเกินกว่าจะอยู่อย่างโดดเดี่ยว ทันใดนั้น นกฮูกกุ๋งกิ่งก็บินลงมา อย่าเชื่อมัน ปุกปุยหนีไปเร็ว ตุ้มเป้งกับแวววาวก็ตามมาทัน ทั้งสามช่วยกันขู่ จนจิ้งจอกถอยกรูดหนีหายเข้าไปในเงาป่า ปุกปุยตัวสั่น ใจเต้นไม่เป็นจังหวะเขารู้แล้วว่า การฟังเสียงคำเตือนแม่เป็นสิ่งที่สำคัญ ปุกปุยกังวลว่ากลับบ้านยังไง เขาร้องไห้ออกมาด้วยความไร้เดียงสา เพื่อนๆสังเกตเห็นความกลัวของเป็ดน้อย จึงกล่าวว่าไม่ต้องห่วงนะ ปุกปุย พวกเราจะช่วยพานายกลับบ้านเอง สัตว์ทั้งสามตัวกล่าว กุ่งกิ่ง นกที่ฉลาดดวงตาแหลมคม บินขึ้นไปเกาะบนกิ่งไม้สูงสุด เพื่อสอดส่องเส้นทางจากมุมสูง แวววาว กระรอกน้อย ผู้คล่องแคล่วคอยกระโดดนำทาง ตุ้มเป้งหมีใจดี คอยเดินอยู่ข้างๆปุกปุยไม่ห่าง การเดินทางไม่ง่ายเลย พวกเขาเดินข้ามลำธารเล็กๆ ที่มีหินลื่นๆ ปุกปุยเกือบตกน้ำ แต่ตุ้มเป้งรีบคว้าไว้ทัน แวววาวตะโกนจากข้างบนว่า ข้ามไปทางซ้าย ตรงนั้นมีตอไม้ให้เหยียบ หลังจากนั้นก็ลุยดินโคลนเหนียวที่ดูดขาแน่น กุงกิ่งบินวนให้กำลังใจ ส่วนตุ้มเป้งก็ออกแรงดึงช่วยทีละก้าว ต่อมาระหว่างทางเจอฝนตก ทั้งกลุ่มรีบหลบเข้าไปใต้ต้นไม้ใหญ่เพื่อหลบฝน พวกเขาเบียดกันแน่น ได้ยินเสียงฟ้าร้องเบาๆข้างนอก ตุ้มเป้งพูดเบาๆ ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวฝนก็หยุด เราก็จะไปต่อ เมื่อฝนหยุด พวกเขาก็ปีนกิ่งไม้เล็กๆ ที่หักพาดข้ามแอ่งน้ำ ปุกปุยลื่นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาหัวเราะ ฉันไม่กลัวแล้ว เพราะฉันไม่ได้เดินคนเดียว แม้ทุกตัวจะเหนื่อย บางครั้งตัวสั่นเพราะหนาว บางครั้งท้องร้องเพราะหิว แต่ไม่มีใครบ่น ทุกตัวช่วยกันจนสุดท้าย เห็นบึงน้ำแล้ว ทางนั้นแหละ ปุกปุยดีใจ น้ำตาซึม ตุ้มเป้งกระโดดดีใจ กุ้งกิ่งบินวนรอบปุกปุย เขากลับมาถึงบ้านแล้ว เสียงของแม่เป็ดก็ดังมาแต่ไกล ปุกปุยลูกแม่ ปุกปุยรีบวิ่งเข้าไปกอดแม่ น้ำตาซึมด้วยความดีใจ แม่ก็ร้องไห้พร้อมหัวเราะ แม่ครับ ผมขอโทษ ต่อไปผมจะฟังแม่ไม่ออกไปไหนคนเดียวแล้วครับ ปุกปุยพูดด้วยความดีใจ หลังเหตุการณ์นั้น ปุกปุยยังคงช่างสงสัยเหมือนเดิม แต่เขาไม่ออกจากฝูงโดยไม่บอกใครอีกแล้ว ข้อคิดธรรมะ ความอยากรู้อยากเห็นเป็นเรื่องดี ถ้าใช้ให้ถูกที่ถูกเวลา